Me Ro Han Jung ในภาษาเกาหลีเป็นศาลาที่สร้างขึ้นบริเวณเนินพระราชวังชั่วคราว ก่อนหน้านี้ตั้งอยู่ที่เนินเขาด้านตะวันตก และ Me Ro Han Jung หมายถึงศาลาที่คุณสามารถพักผ่อนในวัยชราได้ นอกจากโนแรแดงแล้ว ชื่อนี้ยังเป็นความปรารถนาของจุงโจอีกด้วย ว่าเขาจะสละราชบัลลังก์เพื่อสนับสนุนองค์รัชทายาทและไปหาวาซอง สร้างขึ้นในปี 1790 จุงโจ 14 และยังได้รับการขนานนามว่าเป็นยุคมยอนจุง เนื่องจากประกอบด้วยคันหนึ่งและจุงหกเหลี่ยม Me Ro Han Jung เป็นศาลาในสวนด้านหลังของพระราชวังชั่วคราววาซุง สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2333 เดิมเรียกว่า ยุคมยอนจุง แปลว่า ศาลาหกด้าน เนื่องจากรูปทรงของหลังคาในปีพ.ศ. 2338 กษัตริย์จุงโจได้เปลี่ยนชื่อเป็น Me Ro Han Jung แปลว่า ศาลาพักผ่อนยามชรา ศาลาแห่งนี้พร้อมด้วยหอโนเรแดง ซึ่งมีชื่อแปลว่า ห้องโถงการกลับมาของชายชรา เป็นสัญลักษณ์ของแผนการเกษียณอายุของเขา กษัตริย์ทรงประสงค์จะสละราชสมบัติและเกษียณอายุสู่วังชั่วคราวเริ่มเมื่อพ.ศ. 2347 10 ปีหลังจากการสร้างป้อมวาซอง อย่างไรก็ตามเขาเสียชีวิตในปี 1800 ก่อนที่เขาจะตระหนักถึงแผนนี้ ในเดือนแรกของปีพ.ศ. 2337 เมื่อการก่อสร้างป้อมวาซองเพิ่งเริ่มต้น กษัตริย์จุงโจปีน Me Ro Han Jung ในเวลานั้น มีบ้านมากกว่า 1,000 หลังถูกสร้างขึ้นในซูวอนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ราบว่างเปล่า เมื่อพิจารณาถึงความเจริญรุ่งเรืองในซูวอนแล้ว กษัตริย์จุงโจจึงยกย่องเจ้าหน้าที่ของเขา ภูมิทัศน์รอบๆศาลาแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกเบญจมาศในฤดูใบไม้ร่วง และเป็นหนึ่งในทิวทัศน์อันงดงามที่โด่งดังที่สุดของเมืองซูวอน ในรัชสมัยของพระเจ้าจุงโจจิตรกรคิมฮงโดวาดภาพบริเวณรอบๆ Me Ro Han Jung เต็มไปด้วยดอกเบญจมาศในฤดูใบไม้ร่วง และเขาได้ฝากภาพไว้ว่า ฮันจองภูมิกุ๊ก เพราะมีศาลาชื่อ Me Ro Han Jung เป็นภาษาเกาหลี บนเนินเขามุ่งหน้าสู่เขาเปาดานซาน ด้านหลังพระราชวังชั่วคราววาซอง ใครๆ ก็สามารถเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันงดงามได้ มองลงไปที่พระราชวังชั่วคราววาซองทั้งหมด พระเจ้าจุงโจแห่งราชวงศ์โจซุนในเกาหลี จะได้วางแผนแนวคิดใหม่เกี่ยวกับการบริหารประเทศ ขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ ที่ศาลาเรียกว่า Me Ro Han Jung เป็นภาษาเกาหลี ในช่วงเวลาสั้นๆของการเข้าพักที่พระราชวังชั่วคราววาซอง เชื่อกันว่ากษัตริย์จุงโจเป็นผู้วางแผนการเมืองเชิงปฏิรูป ด้วยการใช้เวลาว่างและเติมพลัง กษัตริย์จุงโจวางแผนที่จะใช้ชีวิตวัยชราของเขา อาศัยอยู่ในพระราชวังชั่วคราววาซอง หลังจากเกษียณอายุแล้วแต่ท่านก็สิ้นพระชนม์เสียก่อนและเขาก็ไม่สามารถบรรลุความฝันได้